เปิดเรื่องราวชีวิตเจ้าหญิงกัมพูชาลูกครึ่งเขมรไทย ผู้มีกิริยามารยาทเหมือนผู้ดีกรุงเทพ พระองค์ผิวหรือสมเด็จพระศรีวรศักดิ์เป็นธิดาในสมเด็จพระศรีสุวัตกษัตริย์กัมพูชา ประสูติแต่พระมารดาชาวไทยชื่อเนียม ราวพศ สองพันสี่ร้อย ที่กรุงเทพ ต่อมาได้สมรสกับหม่อมเจ้าขุนช้างแห่งราชสกุลนพวงศ์ พระองค์ผิวให้กำเนิดโอรสธิดาสี่คน แต่เสียตั้งแต่เล็กสองคน จนเมื่อพระสวามีสิ้นชีพิตักษัย พระองค์ผิวจึงไปพึ่งพระบารมีของพระอัครชายาเธอกรมขุนสุทธาสินีนาถพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ห้า ต่อมาพระองค์ผิวเสด็จกลับกัมพูชาพร้อมลูกทั้งสอง ในพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้พบพระองค์ผิว ซึ่งขณะนั้นมีพระชันษา หกสิบเจ็ด ปี ทรงเล่าว่าพระองค์ผิวพูดไทยชัด กิริยามารยาทเป็นเหมือนผู้ดีชาวกรุงเทพ เป็นไปได้ว่าพระองค์ผิวเติบโตมาอย่างสตรีชาวไทย ใกล้ชิดสนิทสนมกับราชสำนักฝ่ายในของสยาม จึงมีกิริยามารยาทตามแบบอย่างของสาวชาววังนั่นเอง